Number 9, military, military.
ขอบคุณนะครับ
แมนเชสเตอร์มันมีทั้ง2 vibe อะค่ะ
อยากมาดูบอลครับ
บางทีถ้าเราอยากมาหาเพื่อนหาอะไรทำอยากหาอะไรกินรู้สึกว่าที่นี่ตอบโจทย์หมด
ถึงแมนเชสเตอร์แล้วครับ airport การที่เราเป็นนักเรียนนี่ข้อดีคืออะไรรู้ไหมมีรถโรงเรียนมารับ ขอบคุณ NCG แล้วก็ Agency IEC นะครับที่จัดการ Airport Pick Up ให้เรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับทุกคน ผมขอเปิด playlist ใหม่เลยชื่อว่าทีมศนศึกษา เป็น playlist ที่ผมจะพาไปทัศนศึกษาทั่วโลกเลยว่าประเทศนี้มีอะไร เมืองนี้มีอะไร และที่สำคัญนะครับ นอกจากเมืองประเทศแล้วก็เป็นโรงเรียนด้วย episode แรกนะครับ ตั้งใจจะมารีวิวเมืองและโรงเรียนที่แมนเชสเตอร์สำหรับใครก็ตามที่อยากรู้จักเมือง อยากรู้ว่าโรงเรียนภาษาที่เนี่ยดีไหมหรือใครก็ตามนะครับที่อยากจะมาเที่ยวแมนเชสเตอร์ติดตามไว้เลย เรื่องแรกนะครับ เรื่อง City Vibe แล้วก็ People หลายคนเวลาแบบได้ยินคำว่า Manchester เนี่ยนึกไม่ออกเลยเว้ยนึกออกแค่สนามฟุตบอล Old Trafford แมนยูหรือสมัยนี้ก็อาจจะแบบแมนซิตี้ใช่ไหมมันเป็นภาพของฟุตบอลทั้งหมด ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่จริงๆแล้วในภาพของเมืองและผู้คนเนี่ยมันเป็นยังไง หลังจากผมเนี่ยได้มาแมนเชสเตอร์ประมาณ 2 รอบแล้ว ผมรู้สึกว่าผู้คนที่นี่นะ friendly มาก ผมให้ความ friendly ของคนที่เนี่ย9เต็ม 10 ยกตัวอย่างนะผมอยู่ลอนดอนเนี่ยผมไม่เคยมองตาใครเลย ผมไม่เคยคุยกับคนแบบท้องถิ่นเลย อยู่อังกฤษมา 2 อาทิตย์แล้ว ผมพบว่ามันหาเพื่อนยากมากนะที่เนี่ย คนที่มันเก็บตัวมากมันไม่ค่อยแบบทักคนแปลกหน้า แต่ตัดมาที่แมนเชสเตอร์เนี่ยอยู่ดีๆเดินไปเดินมา คนทักว่าแต่งตัวดี เข้าร้านกาแฟเข้าคาเฟ่ผู้คนยิ้มให้ ถ้าใครรู้สึกว่าแบบไม่อยากได้ความแบบตึงเครียด ไม่อยากได้ความเร่งรีบ คนที่นี่ชิลผมว่ามันเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงเลยเหมือนกรุงเทพแต่ผู้คนอ่ะชิลกว่า ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคนเชียงใหม่อะที่เขาชิลๆไม่รีบมาก แล้วเขาก็เป็นมิตรผู้คนเยอะ เป็นเมืองที่คึกคักจริงๆนะแมนเชสเตอร์เนี่ยผมมาได้แค่วันเดียวตื่นมาเขาจัดงานมาราธอนเลยนะเนี่ยความ summer อ่ะคนเยอะมาก
Running 29 minutes and 25 seconds.
มาแล้วก็ไม่ได้วิ่งกับเขาอ่ะนะ
So that is
แล้วมาดูเขา
something 11:30 this morning.
มีหลากหลายเชื้อชาติ และที่สำคัญก็มีไชน่าทาวน์เหมือนกัน แต่ต้องบอกคนเอเชียที่เนี่ยไม่เยอะมากนะ คนไทยก็น้อย คนเอเชียก็ไม่เยอะ ส่วนหน้าตาของเมืองเนี้เป็นยังไงนะ นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ก็มีตึกเก่าๆ แล้วก็มีอิฐแดงๆ เป็นเมืองที่สวย modern แต่ก็ยังมีความโบราณอยู่นิดๆ หรือไม่ก็หน้าตาแบบเนี้ย ลองนึกภาพว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ทันสมัยประมาณหนึ่งเลย แต่เมืองนี้ก็มีความผสมผสานระหว่างความใหม่ modern กับมีสถาปัตยกรรมเก่าแบบระดับ100 ปี 200 ปี มันให้ feel แบบ modern นะ ทันสมัยดูดีแล้วอันนั้นก็คือ Manchester Museum คือมันเป็นอะไรที่contrast มากเลยเนอะแบบผ่านมาเนี่ยแบบเป็นตึกแบบ museum เก่าๆ สวยคนละแบบ เพราะว่านี่คือเสน่ห์ของแมนเชสเตอร์เลยนะ ตรงเนี้ยที่ผมอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า St. Peter Square แต่ข้างหลังผมเนี่ยเขาเรียกว่า Central Library ใหญ่แบบใหญ่เลย สวยด้วย แต่จริงๆ มีห้องสมุดหนึ่งที่ผมชอบนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเขาเรียกว่า John Rylands เป็น Gothic architecture คือแบบเป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกอะผมเข้าไปแล้วแบบชั้นแรกว่าดีแล้ว ชั้นที่ 2 ดีกว่าเดิม ชั้นที่ 3 ว้าวว้าวว้าวคือแบบไปอ่านหนังสือฟรีเสียดายปิด5โมงแม่งเวอร์มาก เวอร์แบบ เชียโคตรสวย สวยปะสวยมาก แมนเชสเตอร์ไม่ได้มีแค่ความวุ่นวายนะเว้ย ถ้าอยากได้ความสงบก็เข้าไปนี่ ข้างหลังผม John Rylands Library และเมืองนี้นะเป็นเมืองที่ใครชอบช้อปปิ้งน้ำเหมาะมาก มีแบบแบรนด์เยอะมาก เฮ้ยแบรนด์สวิตนะ On Cloud เนี่ยช้อปปิ้งอ่ะร้านนี้ดูดีมากชื่อร้านอะไรนะ
เอ็น
N
อยู่แมนเชสเตอร์ทำอะไร
มาช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งเต็มไปหมดเลยเนี่ยเต็มไปหมดของเธอนะ
มาแมนเชสเตอร์ นอกจากมาดูบอลแล้วก็มาช้อปปิ้งนั่นแหละ และที่สำคัญนะผมว่าคนที่เนี่ยเขาชอบแต่งตัวนะ คนที่เนี่ยจะมีความแบบสีสันบางทีก็ใส่สีแดงบ้าง สีส้มบ้าง ใส่เสื้อลายดอกบ้าง ตอนนี้อากาศประมาณกี่องศานะ 17 องศา แล้วทุกคนดูคนที่แมนเชสเตอร์เขาแต่งตัวนะ คนที่นี่แต่งตัวประมาณ 30 องศาบ้านเรา มันจะเป็นบรรยากาศแบบสดใสสบายสนุก nightlife หรือผับบาร์ที่เนี่ยคึกคัก ทุกคนรู้ไหมว่าอังกฤษเนี่ยดังมากเลยนะ เรื่องการ hop บาร์ Yeah, we here in Manchester. เป็นจุดเด่นเขาเลยอ่ะ คือ nightlife ที่นี่ถ้าใครชอบอะไรแบบเที่ยวกลางคืน ชอบไปบาร์ไปผับไป hang out อะไรอย่างเงี้ย ที่นี่เลยเหมาะกับคุณมาก เมืองใหญ่อยู่ง่าย ไม่รีบมาก ผู้คนเป็นมิตร nightlife ดี ส่วนเรื่องความปลอดภัยของเมืองนี้นะ ผมให้8เต็ม10เลย ผมอาจจะเจอสยามสแควร์ของแมนเชสเตอร์แล้วทุกคนเห็นเขามาแบบยืนสัมภาษณ์กันนะวัยรุ่นสยามแมนเชสเตอร์
อยู่รู้นั้น
ไปอยู่รูนู้นอยู่รูนู้น
ชื่อว่าอะไร square นะเมื่อกี้ลืมเลย
ชื่อ Northern Square
อ่า
ถ้าผมเข้าใจย่านผิดก็ขออภัยด้วยครับเดินมารอบเดียวเอง แต่เป็นย่านที่แบบ เสียงดังแล้วใครอยู่แมนเชสเตอร์จะรำคาญอีเสียงนี้มากเลย คือมันเป็นเมืองที่ปลอดภัยนะแต่เสียงมันเนี่ยไม่ปลอดภัยไม่ได้กลัวโจรเลยกลัวเสียงเนี่ย ผมมาอยู่แมนเชสเตอร์ได้2รอบแล้วใช่ปะเกิน10วันแน่นอนผมไม่รู้สึกว่าเวลาเราสะพายเป้เนี่ยเราจะต้องสะพายไว้ข้างหน้า ถ้าอยู่ลอนดอนนะแบบนี้คือดีที่สุดแต่ถ้าเราอยู่แมนเชสเตอร์นะ แบบเนี้ยไม่มีใครมายุ่งกับเราเว้ยหรือแบบนี้เลยยังได้เลยตั้งแต่สะพายมาเดินมาแบบเป็น10วันแล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่าแบบเสียวสันหลังว่าแบบใครเปิดซิปเราหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมในขณะที่ผมเดินเดินไปเนี่ยทุกคนก็สะพายเป้ข้างหลังนะถ้าเราอยู่ลอนดอนเราเล่นมือถือแบบกลางสี่แยกนะทุกคนจะบอกว่า you เอามือถือออกมาได้ยังไงน่ากลัวมากแบบ ถ้าเอาจริงๆแล้วที่เนี่ยให้ feel ความปลอดภัยอะถ้ากรุงเทพอะ9เต็ม10ที่เนี่ย8เต็ม10ถ้าเป็นเรื่องอาหารนะที่แมนเชสเตอร์เนี่ยร้านไก่ทอดเยอะมากผมว่าคนที่เนี่ยชอบ chicken wings คนอังกฤษชอบเบอร์เกอร์เราจะเห็นเมนูเบอร์เกอร์ทุกที่ไม่เบอร์เกอร์ก็ toast ขนมปังไก่ทอดเบอร์เกอร์แล้วก็มีสลัดอาหารจะเป็น feel brunch ตลอดเวลาใครนะครับชอบอาหารไทยนะผมก็แนะนำนะว่าไป Asian Market Asian Market ที่แมนเชสเตอร์โคตรใหญ่แทบจะไม่ต้องไปซื้อในไทยแล้วแบบหิ้วมาที่แมนเชสเตอร์เลยนะ
คุณจะเอาผงปรุงอะไรล่ะแกงเขียวหวานแกงเหลืองมัสมั่นกะเพราข้าวมันไก่
คือแบบมีผงให้คุณครบหมดแล้วเหลือแค่คุณตั้งกระทะตั้งเตาไฟ จะกินอะไรอาหารไทยก็มีเวียดนามมีเส้นเฝอ รอยไทยอยู่นู่น Welcome to Fairfield House ห้องครัวกลางที่ไม่กลางเพราะว่าผมยึดไปแล้ว วิถีชีวิตนักเรียนเดี๋ยวแชร์ราคาให้มาครับคำนวณราคาเรียบร้อยขนมปังกระเทียม81บาทแซลมอนหวานเผ็ด175บาทแซลมอนขิงมะนาว170กว่าบาท จิปาถะละน้ำยาซักผ้า140บาท ไม่ทราบว่าจะรับแซลมอนกี่ชิ้นดีครับ
เฮ้ยทำมันเนียนหาทำเหมือนทำเป็นหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยพอพอพอไม่ต้องเล่นแล้วเดี๋ยวไม่ได้กินนั่นไงมันไม่ดูเลยมันทำจนไหม้แล้วเนี่ย
หน้าตาขนมปังกระเทียมนี่แซลมอนขนมปังกระเทียมจานเนี้ยไม่แพงเลยนะ200เวลาเราบอกว่าอาหารที่เมืองนอกแพงเนี่ยใช่มันแพงถ้าเรากินที่ร้านอาหาร800ถึง 1,000 บาทดังนั้นคือถ้าเกิดว่ากินข้าวนอกบ้านนะนานๆกินทีได้แต่ถ้ากินทุกวันแพงแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆมี budget ร้านอาหารไทยแมนเชสเตอร์ไม่ได้แย่เลยนะผมว่าดีกว่าลอนดอนบางร้านอีกนะรสชาติโอเคพนักงานเสิร์ฟเป็นคนไทยอ่ะมาผมกินร้าน Try Thai อยู่แถวไชน่าทาวน์
ขนาดนั้นนะ
ร้านอาหารไทยแน่นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ว่าคนอังกฤษกินอาหารไทยเยอะขนาดนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ใช่ไทย
ก็ต้องลองละว่าอร่อยจริงหรือเปล่าน้องอะไรนะที่แนะนำเรามา
น้องคนไทยน้องตัง
ดูดิว่า reliable หรือเปล่ารู้งี้น่าจะจองมาก่อนนะหิวมากเลยอ่ะ รสชาติดีฝรั่งไปกินเยอะด้วยเว้ยราคาก็ไม่ได้แพงมาก แต่มันก็ไม่ได้ถูกแบบซื้อมาทำเองอ่ะนานๆกินทีได้ครับ Transportation หรือการเดินทางที่แมนเชสเตอร์เนี่ยเป็นยังไง เห็นข้างหลังผมปะนี่แหละ transportation tram ก็ผมว่าหลักๆที่เนี่ยถ้าเป็นกลางเมืองนะก็เดินทางด้วย tram แล้ว tram ที่เนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายนะ การเดินทางที่นี่ผมว่าให้ 9 เต็ม 10 เลยนะ ผมไม่รู้สึกว่าที่นี่เดินทางแล้วแบบรู้สึกลำบากอะไร ข้างหลังผมเนี่ยก็เป็น station หนึ่งที่ชื่อว่าเซนต์ปีเตอร์ก็เป็น station หลักเลยนะ การเดินทางที่นี่นะครับสะดวกสบายมาก ใช้แค่บัตรสีเหลืองๆใบเนี้ยที่เขาเรียกว่า B card
มาแมนเชสเตอร์อย่าลืมซื้อ B card นะครับ การ์ดผึ้งง่ายดีนะ tap เข้าแล้วก็ tap ออก
แทบจะเป็นสัญลักษณ์เมืองเขาเลยนะ สีเหลืองหรือตัวผึ้งเนี่ย ซึ่งบัตรเนี้ยนั่งทั้ง tram ได้ รถไฟได้ รถบัสได้ คือนั่งได้เกือบทุกอย่าง แค่ต้องมีเงินนะซึ่งผมเนี่ยนั่งโดยใช้บัตรเนี้ยก็คือนั่ง tram ไปโอลด์แทรฟฟอร์ดก็นั่งมาแล้ว
มาถึงแล้วโอลด์แทรฟฟอร์ด
นั่งไปเอติฮัด
อยู่บน tram คนเดียวเลยอ่ะ เหงา มาถึงก่อนเวลาด้วย เฮ้ย เฮ้ย
ไปดูฟุตบอลมาก็นั่งมาแล้ว พูดปุ๊บ tram ก็มาเลย ซึ่งนอกจาก tram เนี่ยก็มีรถบัส แล้วรถบัสที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร double deck หรือว่า2ชั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนั่งชั้น 2 นะจะรู้เลยว่าแม่งซิ่งมากแล้วเสียวมาก นั่งแบบโหนแบบ
City Center Free Bus Free bus วิ่งที่แมนเชสเตอร์ด้วยนะ เห็นแวบๆ ไม่เสียค่าใช้จ่าย อ่ะ ลองนั่งดูแล้วกันว่า work เปล่า ทำไม free bus ขับรถซิ่งจัง เออ มันมีความแบบเหมือนนั่งเครื่องเล่นอยู่ในสวนสนุก นี่คือสาเหตุที่เราควรทำประกันการเดินทางนะ
ส่วนใหญ่นะการเดินทางของคนที่เนี่ยเขาเดินเว้ยด้วยความที่แบบเป็นเมืองใหญ่ฟุตบาทใหญ่มาก เดินง่ายมาก ผมเนี่ยมาอยู่เนี่ยเดินวันละ10 กิโลเกือบทุกวันไม่รู้สึกเหนื่อยเลยคือบางทีน้องๆอ่ะอยากมาเรียนที่นี่หรือแบบว่ามีเอเจนซี่ขายให้มาเรียนที่แมนเชสเตอร์ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่มันเดินทางยากไหมเนี่ยไม่ยากถ้าน้องเคยไปเที่ยวเมลเบิร์นนะเมลเบิร์นก็จะมี tram ใช่ไหมวิ่งรอบเมืองที่นี่ก็มี tram เหมือนกันอย่างถ้าน้องเคยไปลอนดอนใช่ไหมลอนดอนก็จะมีรถบัส2ชั้นสีแดงใช่ไหมที่นี่ก็มีรถบัสเหมือนกัน2ชั้นด้วย แต่เป็นสีเหลือง ถ้าใครอยู่แมนเชสเตอร์นะแล้วอยากจะไปต่างเมืองนะ ง่ายมาก หยิบกระเป๋า luggage ขึ้นรถ tram ข้างหลังผมเนี่ย ไปลงสถานีหลักแล้วก็นู่น คุณจะไปเที่ยวออกฟอร์ดเคมบริดจ์หรือไปลอนดอนสบาย หรือจะไปต่างประเทศก็ได้นะ แบบอิตาลีฝรั่งเศส ยุโรปอะไรเงี้ยผมว่าไปได้ ขอแค่คุณมีวีซ่าเชงเก้น ถ้าใครฟังมาถึงจุดนี้นะ รู้สึกว่าเออ ฉันอยากมาเรียนที่แมนเชสเตอร์จังเลย รู้สึกว่าเมืองแม่งดี ความปลอดภัย เฮ้ย ได้ข่าวว่าปลอดภัยกว่าแบบลอนดอนอีกสำหรับใครที่จะมาเรียนที่ NCG ที่แมนเชสเตอร์นะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องทำเลผมให้ 10เต็ม10 เลยนะทำเลดีมาก เพราะว่าจากที่พักเนี่ยที่ผมอยู่อะ เดินไปแค่ 5 นาที ขนมปังยังกินไม่หมดก้อนเลยอะถึงที่เรียนแล้วอะ
จะว่าไปแล้วเนี่ยบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยคนเดินเยอะอยู่นะ แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นแบบคนแมนเชสเตอร์เดินไปเรียนอย่างนั้นเลยอะตอนนี้ 8:42 คลาส 8:45 ทันนะ อีก1 นาทีถึงแล้ว ให้ดู นี่ เห็นยัง เห็นยัง เห็นแล้ว NCG
แล้วจุดที่โรงเรียนตั้งอยู่อะโรงเรียนอะอยู่ตรง Piccadilly Garden ซึ่งเป็น City Center อยู่แล้ว แล้วแถวๆนั้นอะ station หนึ่งห่างออกไปก็เป็นแบบเซนต์ปีเตอร์บรรยากาศในโรงเรียนดีมาก อาจารย์ที่สอนผมนะคลาส IELTS อาจารย์เป็นแบบ British British
Number 9, military, military. And the last one, number 10, inherent, inherent.
อาจารย์ไม่ได้มาจากลอนดอนเนอร์ก็จริงนะ เป็นคนเหนือนั่นแหละ แต่สำเนียงอาจารย์นะ เหมือนฟังเทปที่อาจารย์เปิดใน IELTS อ่ะ ในคลาสเนี่ยอาจารย์จะเปิดเทปใช่ป่ะ เสียงอาจารย์เวลาอาจารย์ pronounce ไม่เหมือนมาก <laughs> ซึ่งวิธีการสอน IELTS ของเขานะครับ ใครอยากจะเรียนเข้ามหาวิทยาลัยที่อังกฤษนะ เรียนกับอาจารย์แบบเนี้ยต้นฉบับแบบ British เลยอ่ะ ผมว่าเหมาะมากเลยอ่ะ
พักเบรกละ อาจารย์แบบมีสาระมากอะคืออาจารย์แบบเป็นแบบ British old school เป็นแบบ traditional แบบ British teacher มากเลยแบบตั้งใจสอนมากเลย แล้วผมไม่เคยเรียนคลาส IELTS มาก่อนเลยนะ คือคลาส IELTS ทุกคนเปิดคลาสมานะครับ อาจารย์แบบจะอ่านคำภาษาอังกฤษประมาณ 10 คำ แล้วก็ให้เราจดเลยว่าเราฟังออกกี่คำ ผมอะฟังออกไป 8 คำ อีก 2 คำ คือมันก็ฟังออกแต่สำเนียง British อะผมไม่ชิน ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะสอบ IELTS อะมันก็ต้องเรียนกับต้นฉบับ native แบบ British English ป่ะ เพราะไม่งั้นนะเวลาเราฟัง listening ในแบบวิดีโอ มันจะมีfeel แบบหึใช่คำนี้ป่ะนะหึเนี่ยแล้วผมก็จดคำมาเยอะมากเลย medium preliminary ก็พยายามจะออกเสียงตามอาจารย์นะ ง่ายๆเลยนะครับ <laughs> อันนี้คือบรรยากาศห้องเรียนนะครับ
Hello.
Hello.
Welcome to NCG. I'll show you the school.
Okay, go ahead.
Are you ready?
Yeah, I'm ready.
Let's go.
ไปดูโรงเรียนกันว่าหน้าตาเป็นยังไงที่ NCG Manchester
If you're walking around, you'll see little bees,
Yes,
symbols of bees.
I see it everywhere.
Yeah, and that's because Manchester people are busy.
Little bees.
And then you'll see little cotton flowers.
Come and study with us. We will take care of you and you will have a great time.
ส่วนอายุนักเรียนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กแบบอายุ 20 ถึง 25 แต่มันก็จะมีแบบ 20 ไปปลายๆเหมือนกันนะ ที่ผมเรียนมาคนมา orientation บางคนแม่งเป็นแบบสเปน เป็นคนแบบออสเตรีย แบบมาเรียนแค่ 7 วัน ฝรั่ง European ก็มีมาเรียนที่นี่เหมือนกันนะเขาบอกว่าบางทีเขาก็อยากจะมาแบบ holiday บางทีเขาแบบเที่ยวแมนเชสเตอร์มา holiday 7 วันแล้วก็มาเรียนภาษาไปด้วย ดังนั้นคือผมว่าไม่ว่าคุณจะมี goals เป็นอะไรอะโรงเรียนค่อนข้างจะเปิดรับทั้งระยะสั้นและระยะยาวเว้ยอันนี้ก็เป็นข้อดีนะ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อตังครับ
เรียนที่นี่มากี่เดือนแล้ว
เรียนมาได้ 4 เดือนแล้วครับ
ชื่ออะไรนะ
ชิโก้ครับ
อยู่แมนเชสเตอร์มากี่เดือนแล้ว
อยู่มา 3 เดือนแล้วครับ
สวัสดีครับ ชื่อโฟครับ
ที่นี่ทุกคนโฟกเนี่ยอยู่ปี 3 เองนะตัดสินใจมาซัมเมอร์อังกฤษเลยเหรอ
อยากมาดูบอลครับ
อยู่มากี่เดือนแล้ว
อยู่มาประมาณเกือบ 2 เดือนค่ะ
เป็นไงบ้างเรียนมา 4 เดือนแล้ว
เปิดโลกครับ เพราะว่าเราเคยมาเรียนที่เคมบริดจ์แล้วก็อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเลสเตอร์ก็คือจะเป็นบรรยากาศแบบว่า city หน่อยก็
ได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยครับ เช่นแบบว่าพวกสำเนียงที่นี่เพราะว่ามีเพื่อนเป็นคน British เยอะ
ทุกอย่างมันต่างจากบ้านเราครับพี่
ปกติคนอื่นเขาจะมาเรียนแบบเคมบริดจ์ลอนดอนอย่างเงี้ยเราเป็นผู้หญิงทำไมเลือกมาเรียนเมืองแมนเชสเตอร์
มินรู้สึกว่าแมนเชสเตอร์มันมีทั้ง2 vibe ค่ะ มีทั้งเมืองแล้วก็มีออกไปนั่ง bus นั่ง tram อะไรออกไปนิดหน่อยอะคือเราแบบว่าเราเจอธรรมชาติเลย
จะมีความคึกคักมากกว่าใช้คำนี้ แล้วก็แบบว่ามีชีวิตชีวา เพราะว่าแมนเชสเตอร์ครับรู้สึกว่าจะเป็นเมืองมีหลายอย่างมีทุกอย่างให้ทำแล้วว่ามันอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรอ่ะเหมือนว่าที่เนี่ยเขาจะตอบโจทย์ให้หมดชอบดนตรีชอบฟังศิลปินคนนี้ ก็จะมีคอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆหรือว่ามีงานดนตรีอยู่เรื่อยๆแต่ว่าถ้าชอบดูบอลก็คืออันนี้คือหลายน่าจะเป็นสาเหตุที่หลายคนมาอยู่แล้ว
ข้อดีคืออะไรอาจารย์สำเนียง British ไหม
ใช่ครับ อาจารย์สำเนียง British
เราเรียนคลาสเดียวกันด้วยนะ
ใช่ครับ
อาจารย์ถือว่าแบบสอน IELTS ดีมากนะ ส่วนตัวเราดูฟุตบอลไหม
ไม่ได้ดูแต่มาที่เนี่ยมันเลยทำให้เราแบบฮึกเหิมแล้วอยากดู
ความรู้สึกของการได้ดูฟุตบอลพรีเมียร์จริง ๆ เป็นไง
ผมว่ามันยิ่งใหญ่นะครับ ทุกคนร้องเพลง โอ้ Kevin
the Boy
ดูแบบมันฮึกเหิมอะ
เออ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 
เหมือนเรากำลังไปรบแล้วเราร้องเพลงเตรียมไปรบอะ
เออส่วนตัวพี่คิดว่าแมนเชสเตอร์เนี่ยดูเหมาะกับ extrovert มากเลยผับบาร์นู่นนี่นั่นผู้คนความวุ่นวายแล้วกับ introvert ล่ะเหมาะไหม
คิดว่าเหมาะค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีโซนที่เราได้ออกไปค้นหาด้วยตัวเองด้วย แล้วเราก็อยากหาเพื่อนที่เป็นคน local ที่นี่จริงๆเขาก็จะคอยแนะนำว่า เอ้ยมิ้นไปลองนั่งที่นี่ไหมไปลอง park นี้ไหมไปลองดูสถานที่นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
บางทีถ้าเราอยากมาหาเพื่อนหรือว่าอยากหา community ครับหรือว่าอยากหาอะไรทำอยากหาอะไรกินรู้สึกว่าที่นี่ตอบโจทย์หมด เพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันอยู่รอบตัวเราหมดเลย
อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอยากมาแมนเชสเตอร์อ่ะ
เพราะว่าดูช่องพี่เลย
ดูคลิปพี่เหรอ
จริงๆ ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าแบบว่าเพราะว่ามันมีคลิปหนึ่งที่พี่ถ่ายนะแล้ว แล้วมันเป็นการเปรียบเทียบของหลาย ๆ เมืองอะค่ะ แล้วก็ดูแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราอยากได้เมืองที่ตรงจริตเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอตอนพี่พูดขึ้นมาว่าอ๋อแมนเชสเตอร์อะข้อดีคือมันมีทั้งเมืองแล้วก็แบบเออธรรมชาตินะอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ เราที่ยังอยากแบบว่ามีสองกิจกรรมสองอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันลงตัวกับเรามาก พอตอนมาเราก็ไม่ได้ผิดหวัง
ตรงปกใช่ไหม
เออตรงปกตรงปก
โอเคครับ จบครับ ผมสรุปให้เลยแล้วกันว่าถ้าเราตัดสินใจจะมาเป็นนักเรียนที่แมนเชสเตอร์เนี่ยมีข้อดีข้อควรรู้อะไรบ้าง ข้อดีแรกนะได้ดูบอลตอนผมอยู่ที่โรงเรียนใช่ป่ะมีอีเมลมาว่าเอ้ยเนี่ยเรามีตั๋วไปดูฟุตบอลที่เอติฮัดสำหรับนักเรียนที่เรียน NCG Manchester ในราคา 5 ปอนด์ 5 ปอนด์ตีเป็นเงินไทยประมาณ 200 บาท ราคาแบบถูกเป็นขี้เลยขอโทษนะ เพื่อนเกาหลีผมในคลาสบอกว่า I ซื้อมาก่อน50 ปอนด์ 2,000 กว่าบาท บอกโห you แม่งโชคดีว่ะ ข้อที่2แมนเชสเตอร์เป็นเมืองเหนือค่าครองชีพไม่แพง ถ้าเราลงมาลอนดอนนะ เราจะรู้สึกเลยว่าทุกอย่างแม่งแพงขึ้นแบบ 30%ทั้งค่าข้าว ค่าน้ำ ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าเรียน และข้อที่ 3 ผมว่าคนแมนเชสเตอร์หรือคนภาคเหนือแบบโดยทั่วไปนะเป็นมิตรเว้ย คือเรามีโอกาสหาเพื่อนที่แบบเป็น Mancunian ได้ง่ายกว่า ถ้าคุณมาฝึกภาษาคุณอยากได้เพื่อนต่างชาติถูกไหม ถ้าได้เพื่อน British ได้มันก็ดีถูกปะดังนั้นโอกาสที่เราจะได้เพื่อนต่างชาติที่เป็น British จริงๆอะผมว่ามีโอกาสสูงมากเลยนะ
เขาจะชวนคุณคุยตลอดเลยว่าเอามาจากไหนชื่ออะไรทำอะไรที่นี่
เขามี feel แบบเมาส์มอยเว้ย ข้อนี้ถูกผมให้เป็นคะแนนที่แบบดีมากเลยนะ ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายแล้ว ผมว่าเราจะ enjoy day trip weekend trip ตลอดเวลา เพราะว่าแมนเชสเตอร์มันใกล้อะไร ใกล้ลิเวอร์พูลใกล้นิวคาสเซิลใกล้ยอร์กใกล้เอดินเบิร์กใกล้เวลส์คือเราไปแบบเก็บภาคเหนือหรือแบบว่าจังหวัดประเทศเหนือๆเนี่ยครบหมด ถ้าใครอยู่ลอนดอนนะโอ้โหกว่าจะขึ้นเหนือนะขึ้นเหนือล่องใต้เหนื่อยแพงแล้วต้องค้างเยอะของเราสามารถ one day trip ได้แบบไม่เจ็บอะ60-70 ปอนด์ 2,000 3,000 บาท สามารถเก็บเมืองอย่างยอร์กได้ เออ amazing รวมๆแล้ว vibe ดี เมืองดี ค่าครองชีพไม่แพง เป็นเมืองตอนเหนือที่ค่อนข้างใหญ่ อยู่แล้วไม่เหงา อายุ 20 ต้นๆเนี่ย เด็กๆที่เข้ามาเรียนภาษา ทั้งมหาลัย ทั้งโรงเรียนภาษา ปาร์ตี้ฉ่ำ ถ้าใครอยากได้เพื่อนแนวแบบปาร์ตี้เนี่ยเหมาะมากแมนเชสเตอร์ นี่คือเมืองที่ใหญ่ ค่าครองชีพไม่แพง แล้ว nightlife ดี เหมือนที่ผมเปิดไว้ตอน intro เลย ถ้าใครมีเงินสักประมาณ120,000นะครับ ผมก็อยากเชียร์ให้ไปเรียนที่แมนเชสเตอร์นะ คุณจะเรียนภาษาที่ NCG Manchester ได้ 4 สัปดาห์ รวมแล้วค่าเรียนค่าที่พัก ค่าไปรับส่งสนามบินเนี่ย include อยู่ในนี้หมดแล้ว 120,000 กว่าบาทบวกลบนะ ส่วนนอกจากนั้นนะครับ ค่ากินอย่างที่บอกไปอยู่ที่ไลฟ์สไตล์คุณแล้วทำกับข้าวเองไหมชอบกินข้างนอกหรือเปล่า hang out กับเพื่อนหรือเปล่า ติดแอลกอฮอล์ไหม ประมาณ 120,000 บาท อันนี้นะครับเป็นราคาที่ base จากชั่วโมงตามที่ผมไปเรียนมาจริง ๆ เลยนะ เพราะว่าผมไปเรียนมาเนี่ยวันละ 3 ชั่วโมง ก็คือเรียนแค่คาบเช้าอย่างเดียว แต่ถ้าใครติดใจนะ แนะนำให้เรียนตอนบ่ายด้วยเว้ย เพราะว่าเพื่อนๆผมใน classmate นะไม่มีใครเลิกเที่ยงเลย ตอนบ่ายเรียนต่อแล้ว ก็สรุปว่าเอาจริงๆ ผมว่าราคา120,000บวกลบเนี่ยเป็นราคาที่เราได้เรียนได้ค่าที่พัก ได้ค่ารถรับส่ง รวมถึงค่าทำวีซ่าแล้วด้วยนะ ไม่ต้องไปจุกจิกอะไรอีกคือ ส่งเอกสารให้กับเอเจนซี่จบเก็บกระเป๋าจองตั๋ว แล้วก็เตรียม budget ไปกินอย่างเดียว จริง ๆ แล้วเนี่ย120,000นี่มันเหมือนกับว่าเราไปเที่ยวยุโรป 10 วันเนี่ยแพ็กเกจนี่ก็120,000แล้วนะ แต่อันเนี้ยเราได้ไปแมนเชสเตอร์ 5 สัปดาห์ แล้วเชื่อผมไหมถ้าคุณได้ไปจริงนะ คุณไม่ได้ไปแค่แมนเชสเตอร์ คุณไปแค่ 7 วันนะ ทุกคนก็จะบอกไปลิเวอร์พูลมาหรือยัง <laughs> ไปยอร์กยังแก ขึ้นไปเอดินเบิร์กยัง คือคุณจะได้มาเมืองแบบตอนเหนือประเทศตอนเหนือ เยอะมาก ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไรนะครับ คุณจะได้เรียน คุณจะได้เที่ยว คุณจะได้เพื่อนไหมอันนี้อยู่ที่คุณ และที่สำคัญคุณจะได้ใช้ชีวิตต่างประเทศแน่นอนในราคาที่ผมว่าจับต้องได้